แนวทางการสืบสวนหาทีมฆ่าเสี่ยปุ้ยเสียร้อยล้านเชียงใหม่ เมื่อได้รับข้อมูลจากนักเลงคุมบ่อนอย่างจ๋องตาเดียว ภาพความขัดแย้งเริ่มปรากฏ ขณะเดียวกันชลอยิ่งฟังยิ่งชอบใจ เรื่องของหนุ่มเมืองเพชรอำเภอท่ายางเพชรบุรี บุคคลต้องสงสัยเป็นมือปืน หรืออาจเข้าไปพัวพันกับการตายเสี่ยปุ้ยคนนี้ไม่ธรรมดา ถึงแม้จะมีส่วนโม้ส่วนเข้าข้างตัวเองอยู่บ้าง ก็ยังพอรับฟังได้ เมืองเพชรมีแต่เรื่องใครโกรธใครก็จ้องยิงกันอย่างเดียว เพื่อนผมถูกยิงตายเยอะครับ ตัวผมยังอยู่ไม่ได้ เพราะเขากล่าวหาว่าผมไปยิงเสรีจิรพันธ์ สสจังหวัดนครปฐม แต่ที่จริงแล้วผมไม่รู้เรื่อง ต้องหนีไปอยู่อีสานข้ามไปอยู่ลาว พอลาวแตกขึ้นไปอยู่ภูพาน ค้าฐานไปทั่วครับพี่ สุดท้ายผมกลับมายืนในบ้านเมืองนี้ได้อีกครั้งเพราะพี่แป่งนะครับ ไปรับตัวผมกลับมา นักเลงคุมบ่อนดังเชียงใหม่เล่าเป็นฉากพร้อมหันหน้าไปทางผู้แทนคนดังเมืองเพชรบุรี ที่นั่งฟังยืดอกอยู่ข้างๆ คืออย่างนี้รอ ช่วงที่กูไปรับมันออกมา มันใกล้ช่วงเลือกตั้ง พอดีกับพ่อมันมาหาให้กูช่วย กูเห็นมันเป็นเหมือนน้องนุ่ง เห็นมาตั้งแต่เด็กชายมันถึง ไม่ได้เกเรเกตุงอย่างที่ใครเขาว่า ก็ไปรับมันมา พาไปมอบตัวกับอธิบดีมนชัย เคลียร์ตัวเองทุกคดี ทีนี้พอเวลาหาเสียงเลือกตั้ง พ่อมันก็เลยคอยช่วยพูดกับคนเมืองเพชรท่ายางหรือที่ไหนที่มันพอรู้จัก เหมือนเป็นหัวคะแนนให้กูไปในตัว นักการเมืองหนวดเรียวพูดเสริม ขณะที่ชะลอฟังอย่างตั้งใจ และถามไอ้หนุ่มตาเดียวคนนี้อีกครั้ง แล้วไอ้ที่ไปทั่วของมึงไปที่ไหนบ้างวะ ขออนุญาตเล่าครับพี่ ทีนี้พอพี่แปงเอาตัวผมไปมอบตัวกับอธิบดีมนชัย ก็เหมือนกับไม่มีชนักติดหลัง เลยออกเที่ยวไปเรื่อยตามประสาคนหนุ่ม ผมไม่ได้สังกัดพรรคแต่สังกัดพวก คือพวกอยู่ที่ไหนก็ไปที่นั่น แต่ไม่เคยรับจ้างยิงใครนอกจากพรรคพวกเดือดร้อนมีปัญหามีเรื่องก็ไปช่วย แล้วก็ไม่กลัวตายครับ เพราะอนาคตมันมองไม่เห็น ไม่รู้จะตายวันตายพรุ่ง ก็ไปอยู่ที่เมืองชน ต่อจากนั้นไปทำของเถื่อนไปทำที่จันทบุรี เลยได้รู้จักกับพวกกำนันเวท รู้จักกับเฮียนิด พวกดังๆในพื้นที่ที่ทำพลอยค้าพลอยกัน ก็รู้จักไปตามสายนักเลงนะครับ แล้วก็ประทับใจกัน รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง อย่างผมกับเฮียนิดก็ถือเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกัน เหมือนเพื่อนตายกันเลยครับเวลามากรุงเทพก็มาพักที่นี่ จ๋องตาเดียวร่ายยาว ไอเฮียนิดของมึงนี่มันสนิทเฟื่องประยูรหรือเปล่าวะ ใช่ครับพี่ จ๋องตาเดียวหนุ่มเมืองเพชรผู้กว้างขวางยืดอกภูมิใจตอบ หลังถูกนายตำรวจมือปราบทำทีซักชื่อแซ่ แต่อีกในหนึ่งชลอเหมือนจะบอกให้รู้ว่าพวกนี้อยู่ในสายตาของเขาและรู้ว่าใครเป็นใครบ้าง แต่อีกใจเขาก็อยากจะมีคนที่รู้จักคนพวกนี้จริงๆอย่างจ๋องตาเดียวไว้เป็นแหล่งข่าวเป็นหูเป็นตาเป็นแหล่งข้อมูลเพราะพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นมีคดีอุกฉกรรจ์ถล่มกันไม่แพ้เมืองเพชรบุรี สามอาวุธที่ใช้กันก็ไม่ธรรมดาถล่มกันแต่ละทีใช้อาวุธสงครามเป็นส่วนใหญ่ บางคดีถล่มด้วยปืนยิงรถถังก็ยังมีให้เห็น นายตำรวจหนุ่มรู้ดีว่าคดีส่วนใหญ่ที่ถล่มด้วยอาวุธสงครามรุนแรงในพื้นที่นี้ ส่วนใหญ่เป็นเพราะมีการช่วงชิงผลประโยชน์ในพื้นที่อีกทั้งแต่ละจังหวัดไม่ว่าชลบุรีจันทบุรีระยองตราด ล้วนมีอาณาเขตติดต่อกับทะเล บางจังหวัดยังมีพื้นที่ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ซึ่งยังมีสถานการณ์สู้รบกันอยู่ ด้วยเหตุนี้บรรดาอาวุธสงครามจึงหาได้ง่าย ทำให้เสือสิงห์แต่ละคนที่เดินอยู่ในยุทธจักรนักบู๊ภาคตะวันออกต่างซ่องสุมกำลังคนและอาวุธเอาไว้ บางครั้งถึงกับช่วงชิงลงมือก่อนเพราะหากพลาดพลั้งครั้งเดียวอาจจะหมายถึงชีวิต ส่วนแหล่งผลประโยชน์ที่ต่างคนต่างแย่งกันครอบครองและอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นหมายเลขหนึ่งในดินแดนฝั่งนี้เพราะนอกจากท้องที่ที่อุดมไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิดแล้ว ยังมีหาดทรายที่สวยงามทรัพยากรธรรมชาติบนดินที่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ที่ดินรวมไปถึงการทำเหมืองแร่โดยเฉพาะแร่พลวง หลังกรมทรัพยากรธรณีประกาศพบสายแร่พลวงขนาดใหญ่ที่ต่อกันในจังหวัดชลบุรี ระยองจันทบุรีฉะเชิงเทรา โดยเฉพาะที่ตำบลบ่อทองอำเภอพนัสนิคม ซึ่งยังเป็นพื้นที่สีแดงอยู่ แร่พลวงถือเป็นวัตถุดิบที่นำไปใช้ผลิตส่วนประกอบทางอิเล็กทรอนิกส์มากมาย และยังเป็นโลหะชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญในอุตสาหกรรมใหม่ๆนอกเหนือไปจากนั้นยังนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของกระสุนปืนได้อีกด้วย นายตำรวจกองปราบรู้อยู่ว่าหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากแร่พลวงที่ว่านั้นก็คือ เสี่ยจิวจุมพลสุภารังสีคนดังเมืองชล ที่ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่ออันดับหนึ่งแห่งทิศบูรพา แทนหลงจู้เกียงนายเกียงจึงประเสริฐเจ้าพ่อบ่อทองคนสนิทจอมพลประภาสจารุเสถียร ที่ประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตบนถนนสายกรุงเทพชลบุรี ก่อนหน้านี้ได้ไม่นานนัก เสี่ยจิวเริ่มใช้อิทธิพลเข้าไกวกว้านซื้อที่ดินในเขตบ่อทองเพื่อทำเหมืองแร่พลวงแทนหลงจู้เกียง พฤติกรรมของเสี่ยจิว ดูเหมือนว่าจะร่ำรวยจากธุรกิจส่งแร่พลวงไปขายที่ประเทศสิงคโปร์ แต่ก็มีธุรกิจอีกหลายอย่างที่ไม่เปิดเผย ไม่ใช่แต่ชลอที่รู้นายตำรวจหลายคนต่างรู้เช่นเดียวกันเอาเป็นว่าที่ไหนมีผลประโยชน์มักจะมีชื่อเสี่ยจิวแปะติดไว้ด้วยอยู่เสมอ เช่นเดียวกับคดีเลือดที่ถล่มกันในพื้นที่ที่ว่านี้ มักจะมีชื่อเสี่ยจิวพัวพันอยู่เบื้องหลังแทบทุกคดี โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวพันกับการทำธุรกิจแร่พลวง ที่ตำบลบ่อทองที่เริ่มเกิดขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ จึงไม่แปลกที่เสี่ยจิวจะไปไหนมาไหน จะมีลิ่วล้อมห้อมล้อมเป็นไข่ในหิน ชลอเคยคุยทำนองทำนายไว้กับเพื่อนๆกับลูกน้อง พฤติกรรมแบบนี้ไม่นานเสี่ยจิวคงเจอดีแน่ พร้อมกับแวบหนึ่งของความคิด ถ้าเอาไอ้จ่องไว้ใช้งาน บางทีต่อไปข้างหน้าเขาคงมีข้อมูลเกี่ยวกับมือปืนตีนปืนฝั่งทะเลตะวันออกนี้อีกโข เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านโจรร้ายผ่านเสือสิงห์มามากมาย เท่าที่คุยกับจ่องนักเลงหนุ่มที่พัวพันคดีฆ่าในลักษณะมือปืนหลายคดี นายตำรวจนักบู๊เชื่อมั่นในความรู้สึกของเขาว่า ให้หนุ่มเมืองเพชรคนนี้ไม่น่าจะโกหกและคงจะรู้เรื่องของเสี่ยปุ้ยเท่าที่มันเล่า ส่วนคดีอื่นๆมันคงจะไม่กล้าโกหกแน่ แล้วเรื่องไอ้เพชรโสธรมึงเคยเห็นมันเข้าไปในบ่อนของไอ้ไลท์เพื่อนมึงที่สารภีไหมคนนครปฐมด้วยกันนี่หว่า หัวหน้าชุดคลี่คลายคดีเสี่ยปุ้ยเสียร้อยล้านเชียงใหม่ถามถึงมือปืนฆ่าเสี่ยหนังไฟสตาร์ที่มีชื่อเข้ามาพัวพันคดีฆ่าเสี่ยปุ้ย เพราะมีพยานสเก็ตภาพและมีบางคนให้ความเห็นว่า หน้าตาคล้ายกับไอ้เพชรมือปืนตัวดังที่ยังหลบหนีอยู่ จริงๆแล้วผมไม่รู้จักมันหรอกครับไอ้เพชรอะไรนี่ไม่เคยรู้จักมันมาก่อนแต่ถ้ามันเข้าไปในบ่อนเพื่อนผมที่สารภี หรือเข้าไปในบ่อนที่เมืองใหม่ที่เสี่ยปุ้ยให้พิโรธลำปางเช่าทำบ่อน ผมต้องรู้ครับ ใครไปใครมาเข้าบ่อนในเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นนักเล่นจากกรุงเทพหรือที่อื่นผมต้องรู้ครับผมเชื่อว่าไอ้เพชรมันคงไม่ได้มายุ่งกับคดีนี้แน่ จ๋องตอบอย่างมั่นใจขณะที่ชะลอกระแทกเสียงกลับอย่างคนถือไพ่แต้มเหนือกว่า มึงรู้ใช่ไหมมึงจะเป็นยังไงถ้ามึงโกหก โธ่พี่ใครจะกล้าโกหกพี่ล่ะครับ หนุ่มเมืองเพชรเสียงอ่อย โธ่ไอ้ลอมึงเชื่อมันดิวะ มันไม่ได้ไปยิงเสี่ยปุ้ยอะไรของมึงหรอกมันก็เล่าเท่าที่มันรู้ประวัติมันไม่เคยโกหกกูด้วยถ้ามันทำจริงมันบอกแล้ว ผู้แทนเมืองเพชรช่วยพูดให้อีกแรง เออเอากูเชื่อมึงไอ้จ๋องแต่กฎกูพวกกันต้องไม่โกหกกันและอีกอย่างถ้ามึงไม่เกี่ยวข้องกับคดี มึงต้องเป็นหูเป็นตาคอยช่วยกูเช็คข่าวเช็คความเคลื่อนไหวคนที่กูสงสัยโดยเฉพาะคดีไอ้ปุ้ยรู้อะไรให้รีบบอกกู นายตำรวจมือปราบสั่งการเสียงเข้มแต่ที่ทำให้หัวใจของจองตาเดียวต้องพองโต เพราะนายตำรวจมือปราบคนดังบอกต่อว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆมึงไปกับกูกูจะช่วยมึงเคลียร์คดีที่มึงไม่เกี่ยวกับรองณรงค์ที่กรมตำรวจแกเป็นคนเพชรบุรีเหมือนมึง บ่ายวันรุ่งขึ้นชลอเข้าไปที่กรมตำรวจเพื่อรายงานความคืบหน้าคดีสังหารเสี่ยปุ้ยเชียงใหม่กับพลตำรวจโทณรงค์มหานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายปราบปราม โดยนำตัวสุจินต์เกษตรสุวรรณหรือจ๋องตาเดียวเข้าไปพบด้วยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจในหลายคดีที่ถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้อง พร้อมกับให้เล่าถึงความสัมพันธ์กับเสี่ยปุ้ยคนตายที่เชียงใหม่ รวมถึงความขัดแย้งกับหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องสงสัยอย่างพ่อเลี้ยงอูด หลังเสร็จสิ้นจากการเข้าพบแคนดิเดตอธิบดีกรมตำรวจชลอแยกกับลูกน้องคนใหม่อย่างจ๋องตาเดียว ก่อนเข้าไปที่กองปราบปรามสามยอดเพื่อเซ็นเอกสารและงานที่ค้างค้าง ก่อนเตรียมตัวเดินทางไปที่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตามที่รองอธิบดีกรมตำรวจรหัสพิทักษ์สองกำชับให้รีบจับกุมคนร้ายคดีนี้ให้ได้โดยเร็ว รองผู้บังคับการกองปราบปรามวัย สี่สิบสาม ปี เดินฉับๆขึ้นไปบนที่ทำงานชั้นสาม โดยมีจ่าตันจ่ายะสองนายตำรวจคนสนิทเดินตามมา เขาเห็นผู้กองครกและจ่าอ๋อยนั่งรออยู่ในห้องเล็กหน้าห้องทำงานของเขาอยู่ก่อนแล้ว เออดีเลยครกกูกำลังให้ใครไปตามมึงมาพบอยู่ ผู้กองครกชายหนุ่มหนวดเคราผมเผ้ารุงรังรูปร่างใหญ่โตดูแล้วเหมือนโจรมากกว่าตำรวจยกมือไหว้ผู้บังคับบัญชาหนุ่มรุ่นพี่วัยห่างเกือบสิบปี ขณะที่จ่าอ้อยตำรวจหนุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนแต่ดูเรียบร้อยและสำอางกว่าผู้กองครก สวมเลสที่ข้อมือใส่สร้อยคอดูเหมือนเพลย์บอยยกมือไหว้ทำความเคารพเช่นกัน พี่ลอผมมีเรื่องแปลกๆมาเล่าให้พี่ฟังครับ ผู้กองครกเอ่ยปาก เออเข้ามานั่งคุยกันในห้องกูจะได้เซ็นงานไปด้วย ฮ่ากูเบื่อเอกสารพวกนี้ชิบหาย ให้กูออกไปไล่จับโจรแล้วยังให้กูมานั่งเซ็นเอกสารภายในอะไรนี้อีก พี่กุศลน่าจะหาคนเซ็นแทนกู นายตำรวจอดีตนักรักบี้สโมสรตำรวจพูดเหมือนบ่น พี่กุศลนายตำรวจเจ้าของรหัสป หนึ่ง กับอดีตนักรักบี้ทีมชาติรั้วเหลืองแดงธรรมศาสตร์ก่อนผลักประตูเดินเข้าห้อง ชลอวางหมวกฮันติ้งแคปไว้บนโต๊ะก่อนเดินอ้อมไปนั่งบนเก้าอี้ทำงาน ที่มีแฟ้มเอกสารใส่เอกสารสีแดงสีน้ำเงิน วางสุมเป็นกองภูเขาอยู่บนโต๊ะ แล้วตะโกนสั่งจ่าอ๋อยให้เอากาแฟมากิน ส่วนจ่าตานที่เดินถือกระเป๋าหนีบใส่ปืนและสัมภาระเล็กๆน้อยๆอย่างบุหรี่ไฟแช็กของชลอ ก็เอามาวางไว้บนโต๊ะเช่นเดียวกัน นายตำรวจคู่แค้นใบคานนั่งเปิดแฟ้มเอกสารที่กองอยู่บนโต๊ะมาเปิดอ่านคร่าวๆ ทีละเล่มก่อนตวัดปลายปากกาเซ็นชื่อลงนามอย่างรวดเร็ว แล้วพูดกับผู้กองครกที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโดยไม่เงยหน้ามอง กูว่าพรุ่งนี้จะไปเชียงใหม่แต่จะแวะนอนที่ตากก่อน ทีนี้กูจะให้มึงตามประกบไอ้ฟ้าครามผู้จัดการไนท์คลับไอ้อู๊ดเพื่อนมึงตามให้มันรู้ตัวแต่ไม่ต้องทำอะไรกูจะเล่นจิตวิทยาอะไรกับมันหน่อย ชลอสั่งงานก่อนยกกาแฟดำที่ไม่ใส่น้ำตาลที่จ่าอ๋อยเพิ่งเอามาเสิร์ฟร้อนๆขึ้นมาจิบจากนั้นเปิดกระเป๋าถือหยิบบุหรี่ตองห้าซองแข็ง ขึ้นมาคาบที่มุมปากและจุดสูบแบบเค้นๆก่อนถามนายตำรวจรุ่นน้องเหมือนนึกขึ้นได้ เออแล้วมึงมีอะไรจะเล่าให้กูฟังวะ คืออย่างนี้ครับพี่เมื่อคืนผมไปเที่ยวนั่งเล่นกับไอ้ยันกิ่งเพชรไอ้จากจ่าสอหอลูกน้องพี่ดุลที่แถวห้าแยกปากเกร็ดนนทบุรีมีพวกไอ้สุนไอ้แมวประตูน้ำพวกเล่นในบ่อนมานั่งด้วยทีนี้ระหว่างนั้นมันมีไอ้ติ่งหรือไอ้ติ่ง มันเข้ามาคุยกับไอ้จักรได้ยินมันคุยอวดว่ามันเพิ่งขี่จักรยานยนต์ไปยิงคนที่เชียงใหม่คนที่เป็นข่าวตอนนี้ ผู้กองร่างยักษ์รายงานแต่ทำให้ชลอหูผึ่งเผลออัดบุหรี่เข้าไปเต็มปอด มันคุยโวกับไอ้จักรได้ยินแค่สองคนผมนั่งอยู่ใกล้ๆก็นิ่งมันคงนึกไม่ถึงว่าผมเป็นตำรวจ ยันกิ่งเพชรชลอรู้จักดีเป็นเพื่อนสนิทกับไอ้ครบคู่นี้กินเที่ยวอยู่ด้วยกัน ส่วนไอ้จากสอหอหรือจากปากเกร็ดอยู่ในชุดสารวัตรทหารบกราบสิบเอ็ดเป็นลูกน้องพันโทอดุลบุญเศรษฐ์นายตำรวจมือปราบลูกบ้าอีกคนหนึ่งที่เลี้ยงลูกน้องเยอะแยะไว้เป็นสายข่าวทั้งทหารตำรวจยันโจร ผมแอบถามไอ้จักรบอกมันเป็นลูกน้องไอ้ป้อมคอนติครับพี่ ไอ้ป้อมคอนติ ชลอทวนชื่อก่อนพูดต่อ คนเดียวกับไอ้ป้อมเมืองนนท์พวกที่สุมหัวอยู่แถวโรงแรมคอนติสะพานควายใช่ไหม ใช่ครับพี่ นักสืบรุ่นน้องกล่าวตอบ ภาพโรงแรมคอนติโรงแรมคอนติเนลตันถูกดึงออกมาจากลิ้นชักสมองของชลอ โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมไม่ใหญ่ไม่เล็ก อยู่เลยสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า ถนนพหลโยธินไปเล็กน้อย จัดเป็นโรงแรมที่อยู่รอบนอกใจกลางเมืองกรุง ลักษณะคล้ายโรงแรมแหลมทองย่านนางเลิ้งแต่หรูหรากว่าเป็นอีกแหล่งที่นักเล่นนักเที่ยวทั้งในกรุงและต่างจังหวัดเข้าไปพักเข้าไปใช้บริการ โดยเฉพาะ coffee shop ของโรงแรมแห่งนี้เป็นที่นัดพบและสิงสถิตของนักเที่ยวนักเล่นในยามดึกดื่น หลังเลิกจากการเสี่ยงโชคในบ่อนการพนัน สองสาม แห่งที่ซ่อนตัวอยู่ในชุมชนรอบๆไม่ใกล้ไม่ไกลจากจุดนี้ ส่วนตัวแล้วชลอเคยให้ลูกน้องขับรถแวบๆเข้าไปเวียนดูหน้าดูตานักเลงนักเล่นที่มีพฤติกรรมเป็นมือปืนรับจ้าง ในโรงแรมแห่งนี้อยู่ สองถึงสาม ครั้ง เขาคุ้นๆชื่อไอ้ป้อมอยู่บ้างมันอยู่ในกลุ่มนักเลงนักเล่นจากจังหวัดนนทบุรีแต่มาคลุกอยู่ในบ่อนเปิดใหม่ย่านประตูน้ำประวัติมันเป็นลูกน้องไอ้เนี้ยวคอนติอดีตมือปืนรับจ้างตัวดัง เดินตามรับใช้นักข่าวลูกทหารและเสกสรรเจ้าของคาเทียค็อกเทลเล้าดัง ปกติไอ้เนี้ยวจะเดินคู่อยู่กับลิ้มปังต่อมือปืนรับจ้างฝั่งธนบุรี แต่เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วไอ้เหนียวพลาดท่าถูกคู่อริยิงตายที่ย่านประตูน้ำ จากนั้นอีกไม่นานไอ้ลิ้มปังต่อก็ถูกยิงเสียชีวิตตามไปอีกคน หลังการตายของไอ้เหนียวและลิ้มปังต่อไอ้ป้อมผงาดขึ้นมาเป็นพี่เบิ้มของกลุ่มคอนติ มีสมุนเป็นมือปืนที่ชลอพอรู้ว่า มีตัวแสบๆอย่างไอ้ตุ้มนักเล่นที่มีพฤติกรรมเป็นมือปืนรับจ้าง ส่วนไอ้จากสอหอหรือไอ้จากปากเกร็ดจะว่าไปแล้วก็เป็นลูกน้องของเขาอีกคน อยู่ในชุดสารวัตรทหารบกราบสิบเอ็ด จริงๆแล้วเดิมทีไอ้จากสอหอเป็นลูกน้องของพันตำรวจโทอดุลบุญเศรษฐ์ นายตำรวจมือปราบลูกบ้าอีกคนหนึ่งที่เลี้ยงลูกน้องเยอะแยะไว้เป็นสายข่าวทั้งทหารตำรวจยันโจร มารู้จักเพราะไอ้จักรและกลุ่มพวกสารวัตรทหารที่เดินเที่ยวอยู่ตามแหล่งสถานบันเทิงและบ่อนการพนัน อาทิจาคมเตาปูนจาเอสบางแค จาทุมสอหอ ไปเดินเกรแถวบางกะปิเทอเรสร้านข้าวต้มที่อยู่ชั้นล่างโรงแรมชาวลิตซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดขณะที่ชลอกำลังนั่งอยู่กับลูกน้อง เลยเรียกเข้ามากำราบให้อยู่ในระเบียบทำนองว่าพวกมึงทำอะไรอยู่ในสายตาอย่านึกว่ากูไม่รู้ พร้อมๆกับให้มาเป็นสายข่าวของเขาเพราะชลอรู้ดีว่าพวกนี้มีพฤติกรรมเข้าข่ายเป็นมือปืนรับจ้าง รับงานยิงคนแต่ที่ไม่เป็นข่าวเพราะมันยิงแต่พวกขัดผลประโยชน์ในบ่อนการพนันและประเภทตัดแข้งตัดขากันเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับสุจริตชนคนธรรมดา สำหรับโรงแรมชาวลิตเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นแหล่งชุมนุมของคนใหญ่คนโต ทหารตำรวจนักการเมืองพ่อค้าดารานักเล่นนักเลง ตลอดจนนักข่าวรุ่นใหญ่เพราะโรงแรมแห่งนี้มีค็อกเทลเล้าชื่อดัง อย่างคาเทียและฟลามิงโกดิสโก้เทคสุดยอดอยู่บนชั้นเจ็ดของโรงแรม เป็นที่ดึงดูดบรรดานักเที่ยวเมืองกรุง พูดถึงแหล่งเที่ยวสถานบันเทิงชุมนุมเสือสิงห์ในเมืองกรุงยังมีอีกเยอะ สุดยอดไนท์คลับต้องบับเบิล ชั้นใต้ดินโรงแรมดุสิต ที่ชุมนุมบรรดาไฮโซเมืองไทยและเหล่านักเรียนนอกรองลงมาเป็นกุชชี่คลับในโรงแรมบางกอกพาเลส บอนนีเอ็มย่านประตูน้ำ แต่สถานบันเทิงที่ว่าเหล่านี้ชลอไม่นิยมเข้าไปเที่ยวเพราะนอกจากสภาพของสถานที่ ทำให้การระวังป้องกันตัวยากไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ยิ่งคู่ปรับคู่คาดอย่างไอ้หยองสมชายพงสว่างเจ้าพ่อประธานที่ถูกเขาไล่ล่าทั้งบนดินและใต้ดินจนต้องหนีโหซุกโหซุนกลับประเทศปากีสถาน แต่ชลอก็ไม่ไว้ใจอยู่ดีเพราะพฤติกรรมในอดีตที่มันเคยส่งคนมาดักยิงเขาถึงบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านปัทวิกร ทำให้เขาต้องระมัดระวังตัวตลอด มันคุยโวยไอ้จักได้ยินแค่สองคน ผมนั่งอยู่ใกล้ๆก็นิ่งมันคงนึกว่าผมไม่ได้ยินแต่นึกไม่ถึงว่าผมจะเป็นตำรวจ นักรักบี้ทีมชาติรุ่นน้องกึ่งเล่ากึ่งรายงาน ก็มึงมันไว้หนวดเคราซะอย่างนี้ใครจะไปนึกวะ รองผู้การกองปราบกล่าวพร้อมหัวเราะ ชลอยังขำไม่หายเพราะวีรกรรมลูกน้องนักรักบี้จากรั้วเหลืองแดงธรรมศาสตร์คนนี้ ปกติถึงแม้จะมีเพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกันเยอะ อีกทั้งชอบเดินหาข่าวตามแหล่งสถานบันเทิงต่างๆแต่ก็ไม่ดื่มเหล้า แต่มีอยู่วันหนึ่งไม่รู้ผู้กองครกครึ้มอกครึ้มใจอะไร เมาแอถึงขั้นให้เมียขับรถมารับกลับบ้าน บังเอิญไปเจอด่านตำรวจสถานีตำรวจนครบาลดุสิตเรียกตรวจเห็นปืน สิบเอ็ดมิลลิเมตรของผู้กองครกวางอยู่ข้างๆตัวก็เลยเป็นเรื่อง ตำรวจท้องที่ขอตรวจค้น แต่ปลุกยังไงผู้กองครกก็ไม่ตื่น ไม่วายที่เมียนายตำรวจหนุ่มกองปราบจะอธิบายว่าชายตัวใหญ่ที่นั่งข้างๆเป็นตำรวจ เป็นลูกน้องรองผู้การกองปราบชลอเกิดเทศ ตำรวจในด่านก็ไม่เชื่อเพราะไม่มีอะไรยืนยันแม้แต่บัตรประจำตัวตำรวจก็ไม่ติดตัวไปด้วย สุดท้ายตำรวจในด่านต้องวิทยุไปหาสารวัตรติ่งพันตำรวจเอกพานุวัฒน์มีเพียร สารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลดุสิตแต่เมื่อบอกชื่อรวมทั้งอธิบายรูปพรรณสันฐาน สารวัตรติ่งวิทยุแจ้งกลับให้ลูกน้องปล่อยตัวไปทันที เพราะคุ้นเคยกับผู้กองครกดีอยู่ ก่อนเป็นเรื่องโจ๊กในวันต่อมา แล้วมึงจำหน้าไอ้ติ่งหรือไอ้ติ่งที่มาคุยโต ขี่มอเตอร์ไซค์ให้มือปืนบุกยิงคนที่เชียงใหม่ได้ไหม ชลอกลับเข้าเรื่องซักต่อ ได้ครับนายจำติดตาอยู่ใกล้สักขนาดนั้น ผู้กองครกกล่าวตอบอย่างมั่นใจ เอางี้ถ้าจะเข้าเขา มึงไม่ต้องขึ้นไปที่เชียงใหม่มึงไปตามล็อกไอ้ติ่งเสร็จแล้วไปหาประวัติเอารูปไอ้ป้อมไอ้ติ่งขี้คุยนั่นให้ใครก็ได้รีบส่งมาให้กูส่วนไอ้ฟ้าครามกูจะให้ไอ้ป๊อกไอ้หนุ่ยตามเอง ไอ้ป๊อกไอ้หนุ่ยที่ชลอพูดหมายถึงร้อยตำรวจโทโรจนะสมุนไพรและร้อยตำรวจโทอภินันท์เกษเสถียร สองนายตำรวจนักฟุตบอลที่เขาให้อยู่ทำงานที่เชียงใหม่ กับร้อยตำรวจเอกพิภพเบี้ยวไข่มุก จากนั้นหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีฆ่าเสี่ยปุ้ยร้อยล้านเมืองเชียงใหม่นั่งหารือข้าราชการกับนายตำรวจหนุ่มคู่ใจในเรื่องอื่นอีก